ครับพี่น้อง ตัดหญ้าชั่วโมงเดียวพอ เมื่อย หิวน้ำ คอแห้ง อาหารปลาครับ อาหารปลาต่อครับผม มีแต่หัวใหญ่พี่น้อง แต่ว่าบ่เอากินเถอะ สงสารมัน เลี้ยงซุมื้อแล้ว <laughs> มันยังบ่ฮอดเวลามั้ง เฮ็ดอันนี้วนๆ ไปครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ละมื้อคือเก่า คือเก่า เฮ็ดซ้ำๆ กันจั่งซี้ซุมื้อครับ อยู่ในโลกความจริงเนาะ ได้เวลาอยู่บ้านอยู่สวนอยู่ เป็นที่เป็นทาง ดูแลลูกๆ ดูหลานไปเฮา อนาคตบ่ได้ว่าสิเลาะอย่างเดียวเด้คน ปลาหลายบ่อก็ย่าง ย่างดุหลายจังหน่อย ปลา 5 เดือนครับพี่น้อง ปลา 5 เดือน ปลา 5 เดือน <coughs> เนี่ย มาแล้ว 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 มาทากิน นี่มีแต่หาง มีแต่โตเลยอะ <coughs> เอ้ย ส่ำฝ่ามือแล้วพี่น้อง ใหญ่แล้ว อันนี้ยังบ่ใหญ่ รู้สึกว่าสิกินยาก นี่มันจั่งใดบุ ใหญ่บ่ส่ำกัน หลายบ่อเนาะ วนไปวนมาละ <coughs> ปัวปะ ปัวปะ โอ้ย ปีนี้อาจจะบ่ได้กินดอก คนปีหน้าพุ้นละ ปี 69 บ่ จะได้กินแซ่บๆ เอ้า นกติดด่าง นกกินปลา นกกินปลาติดด่าง มากินแต่ปลา พุ่น อู้ ปลาค่อใหญ่ นี่ปลาค่อพี่น้องเบิ่ง เอ้ย กระพือเลย น้ำ <coughs> คลิปอาจสิยาวจักหน่อยพี่น้อง ย่างไกล บ่ว่าบ่อเฮามันหลาย บ่อคลองใส้ไก่ คลองน้อย คลองใหญ่ คลิปเฮาก็ซ้ำๆเดิมๆสิละครับพี่น้อง อยู่สวนเนาะ ให้ความรู้ในการทำสวนนะ คุยไปนำ เฮ็ดไปนำ เฮ็ดให้ของมีความสุข กินไวขนาดเลย ปลามันใหญ่ไปเลยไหม ปลาค่อส่ำท่อนแขนนะ โอ้ย จักไปไสแล้วบุ เห็นแต่หัวแต่ก่อน ตอนนี้หายแล้ว บ่เห็นแล้ว บ่อนี่นะ ปลาค่อหลาย นิลก็หลาย แต่นิลใหญ่ไปแล้ว นี่ 100 200 ตัว พุ่นนะ ปลาค่อ ปลาตะเพียน โอ้ งามงาม ปีใหม่สิได้เอากินบ่เนาะ ปีใหม่ บ่ได้ย่าง โอ้ <coughs> สองบ่อสุดท้าย ปลาเริ่มใหญ่พี่น้อง เริ่มแออัดแล้ว มันเริ่มใหญ่เริ่มแออัด ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง อาจสิยาวนิดนึง ย่างไปคุยไป ให้อาหารปลาไปเนาะ เบิ่งแดด 8 โมงกว่า พุ้น เริ่มมีแดดแล้วพี่น้อง ตั้งแต่พุ้นน่ะ บ่มีแดดเลย คลิปนี้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ